โหสวยเท่อยู่นะเท่อยู่นะ
猫和老鼠欢迎你。
มองเราจูไข่ ลานหน้าบ้านไปเลยลานหน้าบ้านนะ3ตัวอักษรลานหน้าบ้านโอเคทุกคน
敌方猫已到达现场。
<laughs> สวยก็ thank you very much so much เข้าต้มมัดเลย เฮ้ยโอเคโอ้โหเอาอย่าตามมาเซิร์ฟจีนนะอาถรรพ์นะขอร้องล่ะ เอ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะเอ้ยเซิร์ฟจีนยาสุบ buff ดี เอ้ยเซิร์ฟจีนยาสุบ buff ดี oh my god ทุกคนโอ้โห this server is so fucking good สวยสวยสวยเอ้ยอย่า เนียนเนียนเนียนไว้เนียน ไว้
Bye, have a great time.
เนียนไว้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  สวย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เจ็บอ่ะเจ็บได้เลยอ้าอ้า เอาโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้ยลำบากแค่เนาะลำบากแค่เนาะลำบากแค่เนาะ Let's go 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 เอียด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 เอ้ยอย่าโอ้นี่ไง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  ไอโอ้โอ้โอ้ไม่เอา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  โอเคโอเค เฮ้ยแย่ละ มันรู้โอ้โหบอทแน่เลยรู้ดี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 เหลือเกินรู้ดีเหลือเกินละ 100% นี่ไง จวาย จวายโอ้ทีมงานคุณภาพจัดจัด เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ่มเดินค้างว่ะ ไม่เคยออกตามที่คิดเลย เอา เอา เออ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  โอ้โห
队友被推入奶酪，
เอา
队友被绑上火箭。
โอ้ ยโนเบลมึงฆ่ากู ไอ้บ้า ไอ้โนเบล คือเวลากลับจากล่างแปลงแล้วเราช่วยเพื่อนไวมากทุกคนข้อดีของมิเชลนะแปลงร่าง โอ้ยเชี่ยกูบอกเลยว่ายาสุ่ม buff เซิร์ฟนี้แม่งไม่ bug เหมือนเซิร์ฟเอเชียทุกคนเซิร์ฟเอเชียแม่งยา bug เชื่อผมไหม เซิร์ฟเอเชียยามัน bug ยา bug จริง เอ้ย ไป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 เออ เออเออเออ เฮ้ยเออสวยสวยสวย combo ไง combo ไง
母亲又奶酪。
เอาเป็นจานแล้วกันเนียนกว่าครับจานมันเนียนดี ทุกคนดูดวงผมนะนี่ดูดวงผม วับวับเอาไม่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 เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ วับวับเออ วับวับ เอ้ยอะไรวะ วับวับเอ้ย what the hell ฟุบวับเออแม่งไม่ต่างกันเลย ฮึบจุบจับเออสวย ฟุบวับเออ very good very good very good
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อ้าวโอ้ยได้ละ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  จอยจอยเออเออเออสวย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 
实在点。
ไม่นะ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 สวยสวย เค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  เคสวยโอ้ my god สเต็ปโอ้สเต็ปมิเชลสเต็ปมิเชล โอ้ เฮ้ยโอ้ genius โคตร genius โอ้โรบินโคตร genius โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโอ้ my god เฮ้ยเออเออ เออ ของจริง โอเค เคเบรกเบรกเบรก สวยสวยสวย สวยสวย เอาเดี๋ยว หายตัวแล้วไงหายตัวแล้วไงนี่ส่องไปหนึ่งทีเฮ้ยเออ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  โอเคโอเคขอโทษขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ โห แมวมันกดเกาะมา หนีเลยหนีเลย กดเกาะไม่สู้ครับถ้ากดเกาะไม่สู้โอ้เอา bye bye
Bye, have a great time.
สวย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  ไม่นะสกิปเปอร์
There's a crack in the wall.
เฮ้ยไม่น่ารีบลงเลย ไอ้
<laughs>
ปั๊บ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  เฮ้ยอย่าแกล้งแมวดิไปทำลายกำแพงกันปั๊บปั๊บปั๊บ
Bye, have a great time.
เออนิสัยไม่ดีเลยพวกเราอ่ะเออใช่ไหมใช่ไหม
Retreat.
เอ้ยเปรมสไลด์มาไกลมากเลยเปรมสไลด์มาไกลมากเลยโอ้ยโดนระเบิดสไลด์มาไกลมากเลยโอ้ยโดนระเบิดสไลด์มาไกลเกินไกลเกินโอ้ไม่นะไม่นะอย่าแกล้งแมวทุกคนอย่าแกล้งแมวไม่ดีไม่ดีป่ะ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 อ๋อ เออ หนูก็งงว่าทะเลาะอะไรกันอยู่ใช่ไหม โหแม่งยาหายตัวคนละขวดสองขวดเลยวะ เฮ้ยทูซิโร่ เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าอาร์ตมันธรรมดาที่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ย เออคุณคิดเอาโอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยโอ้ my god ปุ๊บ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 เอ้ย ถ้าเรือเหล็กสักนิดนึงนะ เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ววันนี้อาร์ตเปลี่ยนไปว่ะทุกคนอาร์ตเปลี่ยนไป เออสวยสวย เออเรียบร้อย โอเคสบาย โอ้ยเกินโอ้อาร์ตโอ้โห The New Art ว่ะทุกคน The New Art ว่ะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหเอาเรื่องจัดเลย ดูทรงแล้วทูซิโร่อาจจะเก็บได้ยาหายตัวไอ้ได้ยาแปลงร่างนะ ไม่นะ ไม่นะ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  เรียบร้อยเติมเลือด โอ้ The New Art จริงว่ะวันนี้โอ้ประทับใจว่ะประทับใจ The New Art ชุบชุบเฮ้เฮ้บอยเฮ้บอย จอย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  โอเคโอเคโอเค
The cat's invisible.
เฮ้ยอาร์ตหายตัวว่ะว่าอาร์ตหายตัวว่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยพี่บอกเลยงานนี้แตกแตกแน่แน่แตกแน่แตกแน่แน่ สวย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  ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เชี่ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย สวยสวยสวย
<laughs> Yeah, boy.
บอยบอยบอย สวยสวยสวยโอเค เฮ้ยชิบหายละไม่เห็นว่ะ เรานำอยู่ทุกคนเรานี่แหละอันดับหนึ่งโนหนึ่ง FallDy นะ เออ FallDy โนหนึ่ง FallDy โนหนึ่งเฮ้บอย ไอชอบเฮ้บอยจริง เอ้ยไออาร์ตมึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย impostor ไหมเนี่ย เฮ้ยเรานำเยอะมากเลยอะทุกคนเรานำเยอะมากเลย โอเคโอเค คุณคิดไปเจาะทางออกก่อน ผมขอแกงก่อน <laughs> สุดยอดสมเป็นระเบิดไออาร์ตสมเป็นระเบิดไออาร์ตจริงๆ ไปเจาะทางออกไปเลยคุณคิดไปเจาะทางออกไปเลยนะไปเจาะทางออกไปเลย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ